สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นวันอังคารที่ เก้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สุภลักษณ์ขอเอาเหตุการณ์ของสุภลักษณ์และลุงจรที่เดินทางไปเพิร์ธออสเตรเลียเมื่อวันที่ เก้า สิงหาเดือนที่แล้วนะคะ ครบรอบหนึ่งเดือนวันนี้ค่ะ ที่เราไปติดต่อธนาคารนะคะ ที่สาขาที่ใกล้ที่สุดอะค่ะ ก็คือที่เมืองเพิร์ธอะค่ะ ออสเตรเลียค่ะ ก็ยังรอผลอยู่ค่ะ แต่ว่าปลอดภัยค่ะ ทุกอย่างปลอดภัยค่ะ เงินไม่หายจากบัญชีค่ะ นี่ก็คือสุภลักษณ์นั่งอยู่ข้างๆกับผู้ชายที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยค่ะ Susie sat beside to a terrific man เอ ที เอ็ม ค่ะ <laughs> A terrific man แปลว่าเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมค่ะ ความหมาย นั่นค่ะลุงจรค่ะ อยู่กับลุงจรมาได้ ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่งงานกับลุงจรมาได้ ยี่สิบสาม ปีค่ะ แกเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะทุกท่าน จะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองอะค่ะ ในกระเป๋าตังแกไม่มีเงินหรอกค่ะ สุภลักษณ์เป็นคนถือเงินค่ะ แกจะไม่จับเงินค่ะ ก็ด้วยว่าก็อย่างว่านะคะ ด้วยความไว้วางใจนะคะ สุภลักษณ์ก็ให้ความเอ่อกะเอ่อกะเขาเรียกว่าอะไรอะกตัญญูค่ะ สุภลักษณ์ก็ใช้เงินแบบไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ ก็เป็นคนที่ติดดินนะคะ เป็นชีวิตที่ง่ายๆค่ะทุกท่าน ตอนนี้เราก็อยู่ในชีวิต ของ บั้นปลายชีวิต
Man, I'd never go there again.
ค่ะ I retire right เป็นวัยเกษียณนะคะ ทุกอย่างพยายามที่จะทำให้มีความสุขที่สุดในระหว่างที่เราอยู่ด้วยกัน เรามีชีวิตมีสนุกสนานด้วยกันค่ะ นี่ไปที่เมืองเพิร์ธนี่ก็ใช้เงินอยู่หลายตังค์อยู่ค่ะ ก็ใช้เงินของลุงจรทั้งนั้นค่ะ สุภลักษณ์ไม่มีรายได้ค่ะทุกท่าน
Hours?
นี่ค่ะ ฝากคลิปมาให้ ชมนะคะ
The only way you can fix it,
ว่าวันนี้คือช่วงที่เรากำลัง
come to Australia and stand in the rain.
จะกลับ
This time of year's
เมืองไทยค่ะเมื่อวันที่
a nightmare.
สิบสอง สิงหาค่ะ โอ้ my god นะคะเครื่องบินค่ะ พอดีรถแวนของธนาคารมาส่งเราที่สนามบินค่ะทุกท่าน นั่นค่ะกระเป๋าที่ลุงจรถือนะคะ มีปัญหาค่ะ หมดเงินไปเกือบจะ สี่พัน กว่าบาทค่ะ นะคะ เราก็เลยเอาให้กับคนที่ร้านไปค่ะ เพราะว่าสายการบินเขาชาร์จเราค่ะ ก็สุภลักษณ์ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ นี่เป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Really appreciate. Take care. See you. Bye bye.